สวัสดีค่ะวันนี้ดิฉันจะมานำเสนอวิธีการลบแบบนิคิลัมสูตรการลบแบบนิคิลัมสูตรเป็นการแปลงตัวเลขโดดในตัวลบที่มีค่าเกินห้าให้มีตัวเลขในนิคิลัมสูตรเพื่อให้มีตัวเลขไม่เกินห้าก่อนอื่นนะคะเราจะต้องแปลงตัวเลขในตัวเลขฐานสิบให้เป็นตัวเลขในนิคิลัมสูตรก่อนเรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างบอกว่าจงแปลง3 4 8แ6 2ให้เป็นตัวเลขนิคิลัมสูตรจากการที่ได้กล่าวไว้แล้วว่าการแปลงตัวเลขนิคิลัมสูตรเนี่ยจะต้องมีตัวเลขไม่เกิน5เราก็แนวคิดนะคะเราก็มาตั้ง3 4 8 7 6 2เลข2ในหลักหน่วย มีค่าไม่เกินหเรานำมาใช้ได้ต่อไปเลขหซึ่งเลข6มีค่าเกินหเราจะต้องใช้ทบ10เข้ามาช่วยทบ10บของ6ได้บาทสจากนั้นเลข7เกินหเราจะต้องแปลงเป็นทบ9ทบ9ของ7ด บาสสเลข8เลข8เกิน5เราใช้แปลงเป็นนิคิลัมสูตรเป็นบาสเก้ผิดค่ะเร็วไหมเร็วเริ่มพูดเส้นแด็ด้อที่8ต่อไปนะคะ8ต้องใช้ทบ9ทบ9ของ8 บาหนึ่ง 4. ซึ่งไม่เกิน5แต่8ทบ9ไปแล้วเพิ่ม4อีก1เป็น5นำ3ลงมาดังนั้น348,762เราจะได้3 5 บาหนึ่งบาสองบาสี่สองแล้ามาดูเรามาดูตัวอย่างต่อไปค่ะตัวอย่างต่อไปบอกว่าจงแปลง2อ7 1 8 2ให้เป็นตัวเลขนิคิลามสูตรแนวคิดตัวเลขนิคิลามสูตร จะต้องแปลงตัวเลขโดดให้มีค่าไม่เกิน5เรามาตั้ง2 5 7 1 8 2เลข2ในหลักหน่วยมีค่าไม่เกิน5นำสอลงมา8มีค่าเกิน5เราจะใช้หลักทบ10 ทบสิบของ8ได้บาสองเลขหนึ่งไม่เกิน5จากการทบสิบของบา8ไปแล้วเลขหนึ่งจะเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสองเจ็ดเกิน5เราเริ่มใหม่เราจะใช้ทบสิบทบสิบของเจ็ดบาสาม 5ไม่เกินแต่7เราทบ10ไปแล้ว5จะต้องเพิ่ม1เป็น6 2ไม่เกิน5นำสองลงมาจากการสังเกตเราแปลงเป็นตัวเลขนิคิลามสูตรจะต้องตัวเลขในตัวเลขโดดต้องไม่เกิน5แต่เรายังมีเลข6 ซึ่งเกินห้าเราจะมาแปลงอีกครั้งหนึ่งสองบาสองสองบาสามหกเกินห้าแปลงเป็นทบสิบทบสิบของหกบาสี่สอง จากทบสิบของหกเราจะต้องเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสามดังนั้นสองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสองแปลงเป็นตัวเลขนิคิลามสูตรจะได้สามบ่าสี่บ่าสามสองบ่าสอง ต่อไปเรามาแปลงตัวเลขในนิคิลามสูตรให้เป็นตัวเลขในระบบฐาน10ลเรามาดูตัวอย่างกันนะคะในตัวอย่างจงแปลง3บาท5 5าบาสอเป็นตัวเลขในระบบฐาน10 ตั้งสบาสี่หบาสองบาสองเราใช้ทบ10บทบ10บของสอง8 5ลดลงหนึ่งได้สี่บาสี่ทบสิบของบาสี่หกสามลดลงหนึ่ง 2ดังนั้น3บาสี่าบาสองแปลงเป็นตัวเลขฐาน10จะได้สองพเราลองมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างตัวอย่างต่อไปจงแปลง 4,3,2,3,1,3เป็นตัวเลขในระบบฐาน10ตั้ง4,3,2,3,1,3 33, 3,3ทบ10ของ3คือ7ต่อไปทบ9ของ3,1 8 ทบเก้าของบาสองเจ็ดสี่ค่าลดลงหนึ่งสามดังนั้นสี่บาสองบาหนึ่งบาสามแปลงเป็นตัวเลขในระบบฐานสิบจะได้สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ต่อไปนะคะเราจะแปลงตัวเลขฐาน10ให้เป็นตัวเลขนิคิลามสูตรซึ่งเป็นจำนวนตรงข้ามจากตัวอย่างบอกว่าจงแปลงลบ4 6 8เป็นตัวเลขนิคิลามสูตรก่อนอื่นเราแปลง -19468 ให้เป็นนิคิลามสูตรก่อน8ทบ10ได้บาสอ หกทบเก้าได้บาสามสีมีค่าไม่เกินห้านำมาใช้ได้แต่เราใช้บาเก้าไปแล้วเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเป็น5บาเก้ามีค่าเกิน5ใช้ทบสิบทบสิบของเก้าบาหนึ่ง ต่อไป1เพิ่มขึ้นอีก1เป็นสองดังนั้นเราจะแปลงลบ19,468เราจะได้ลบ2บาหนึ่งหบาสาบาสอง จะได้บาสองหนึ่งบาห้าสามสองดังนั้นลบหนึ่งมืนเก้าพันสี่ร้อยหกสิบแปดถ้าเราแปลงอยู่ในรูปของนิคิลัมสูตรจะได้บาสองหนึ่งบาห้าสามสอง เรามาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะตัวอย่างต่อไปนี้จงแปลงลบ7476เป็นตัวเลขในนิคิลัมสูตรเจ็ดเรามาดูเลข6กที่หลักหน่วยเลขหกที่หลักหน่วยเกินหเราต้องแปลงใช้ทบสิบ ทบสิของ6คือบาสีต่อไปเลขเจเกิน5เราใช้ทบ9ทบ9ของ7บาสองต่อไป4ไม่เกิน5แต่เราใช้ทบ9ไปแล้ว4เพิ่มอีก1เป็น5 0นย์นำมาใช้ได้เลย ต่อไป7เลข7เกิน5เราใช้ทบ10ทบ10ของ7บา3เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเราจะได้เป็นลบ1บา3 0 5บา2บา4ต่อไปเราจะเปลี่ยนเป็นตรงข้ามจะได้เป็น บาหนาาึ่งสาบาห้าสอต่อไปเราจะมาแสดงวิธีการลบแบบนิคิลามสูตรกันนะคะลองมาดูตัวอย่าง จะแสดงให้ดูแนวคิดมีสองวิธีนะะแนวคิดมีสองวิธีวิธีที่หนึ่งเราตั้งลบวิธีที่สองเราจะเปลี่ยนลบเป็นบวกอย่างตัวอย่างแรกนะคะตัวอย่างแรกบอกว่าจงหา1234ลบด้วย791โดยวิธีนิคิลัมเราจะต้องเปลี่ยนตัวลบ791 ให้อยู่ในรูปของนิคลิลามสูตรเรามาดู7 9 1ดูที่หลักหน่วยหลักหน่วยเลขหนึ่งเลขหนึ่งไม่เกินห้านำมาใช้ต่อไปเลขเก้าเลขเก้าเกินห้าเราใช้ทบสิบทบสิบของเก้าบานหนึ่งต่อไปเลขเ็ดเลขเจ็กเกินหใช้ทบ9ก้าทบเก้าของเจ็ด บาสองเพิ่มขึ้นหนึ่งเราจะได้ว่าเจ็้อเ้าสเท่ากับ1บาสองบ่าหนึ่งหนึ่งจากนั้นเราตั้งลบ 1, นึ่งลบด้วย1บาสองบ่าหนึ่งหนึ่ง 4-1ลบหได้3 3ลบบานึได้4 2-32ลบบาได้4 1-1ลบหได้0ดังนั้น1,234-791ลบ จะได้คำตอบ4 4 3จากตัวอย่างเดิมแต่เปลี่ยนการลบเป็นการบวกตัวอย่างจงหาค่า1,234ลบ791โดยวิธีนิคิลัมแต่เราใช้แนวคิดวิธีที่สองแนวคิดวิธีที่สองเนี่ยจะจัดรูปแบบใหม่เป็น 1234บวกด้วยลบ791เราต้องมาแปลงลบ791เป็นนิคลัมสูตรจะได้ลบ1ไม่เกิน5นำมาใช้9เกิน5ใช้ทบ10ทบ10ของ9ได้บา1 7, ทบ9ของ7ได้บาสเพิ่มขึ้น1ต่อไปเป็นจำนวนตรงข้ามของ1นึ่งบาสองบาหนึ่งหจะได้บาหนึ่งสอนหนึ่งจากนั้น เราตั้ง1,234บวกด้วยบาหนึ่งสอบาหนึ่งสบวกบาหนึ่งมีค่าเท่ากับสามสามบวกหนึ่ง ได้4 2บวก2ได้4 1บวกน1ได้0ดังนั้น1234ลบ791มีค่าเท่ากับ443เรามาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ จงหาค่า3,426ลบ538โดยวิธีนิคิลัมเราใช้วิธีที่1วิธีที่1เราจะต้องแปลงตัวลบ538เป็นตัวเลขในนิคิลัมสูตร538 8มากกว่า5ใช้ทบ10ทบ10ของ8ได้บาสอง 3ไม่มากกว่า5ใช้ได้แต่เพิ่ม1เป็น4นำา5ลงมาเพราะฉะนั้น538เราแปลงเป็นนิคิลามสูตรจะได้5 4บาสองจากนั้นตั้ง3426ลบด้วย ห้าสี่บาสองหกลบสองผิดหกลบบาสองได้แปดสองลบสี่บาสอง สี่ลบห้าบานหนึ่งสามนำลงมาแต่จากการดูคำตอบตัวเลขของเรายัางติดอยู่ในรูปของนิคิลัมเราจะต้องแปลงให้อยู่ในรูปของตัวเลขฐานสิบเรามาแปลงกันนะคะจะได้เป็นแปดสองทบสิบของสองแปด บาหนึ่งทบสิบของจิดนะเอาใหมหนึ่งสองสามแปดนำแปดลงมาบาสองทบสิบของบาสองแปดต่อไปทบเก้าทบเก้าของบาหนึ่งแปดสามมีค่าลดลงหนึ่งได้สอง ดังนั้น3,426ลบด้วย538จะมีค่าเท่ากับ2,888เรามาดูอีกวิธีคือวิธีที่สองที่เราเปลี่ยนการลบเป็นการบวก จากตัวอย่างจงหาค่า3,426ลบ538โดยวิธีนิคิลัมโดยใช้วิธีที่สองวิธีที่สองเราจะจัดให้อยู่ในรูปของ3,426บวกลบด้วยอขอโทษใหม่วิธีที่สองโดยจัดให้อยู่ในรูปแบบ3,426 บวกวงเล็บลบ538ก่อนอื่นเราต้องมาแปลงลบ538ให้อยู่ในรูปของนิคลิลามสูตร8เกิน5ต้องแปลงเป็นทบ10ทบ10ของ8ได้บาสอไม่เกินนํานำมาใช้ได้ ต้องเพิ่มหนึ่งเป็นสี่ห้าไม่เกินห้าหใช้ได้ต่อไปแปลงเป็นจำนวนตรงข้ามเราจะได้เป็นบาหา้าบาสี่สองจากนั้นเราตั้ง สามพันสี่ร้อยยี่สิบหกบวกบาห้าบาสี่สองหกบวกสองได้แปดสองบวกบาสี่บาสองสี่บวกบาห้าบาหนึ่ง นำามลงมาแต่ตัวเลขที่เราได้ยังอยู่ในรูปของนิคิลัมเราจะต้องแปลงให้อยู่ในรูปของตัวเลขฐาน10บได้แบา2ทบ10ของบา2 8ทบ10ของบาหนึ่งพูดผิด8ไมแปด ทบสิบของบาสองได้แปดทบเก้าของบาหนึ่งได้แปดสามมีค่าลดลงหนึ่งได้สองดังนั้น3426ันสลบห้าจะมีค่า2 8 8พจากการนำเสนอ การลบแบบนิคิลัมสูตรซึ่งเป็นการแปลงตัวเลขโดดในตัวลบที่มีค่าเกิน5ให้เป็นตัวเลขในนิคิลัมสูตรซึ่งมีค่าไม่เกิน5ให้ง่ายต่อการลบดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเรื่องการลบแบบนิคิลัมสูตรขอบคุณค่ะ